สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พาทุกๆคนนะคะมาชม บรรยากาศค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในการจัดเตรียมเวทีในการจัดเตรียมสถานที่ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ บรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งค่ะทุกคนมื้อนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็หลายหลายค่ะพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ามาหลายแฮงค่ะมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็เลยพาทุกๆท่านนะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ชมบรรยากาศ ด้านหน้าเวทีก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เป็นการจัดเตรียมเฮ้ยพี่น้อง ครั้งแรกได้พี่น้องที่ ศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะได้มีโอกาสมาค่ะ มารับชมได้มาเบิ่งค่ะ เป็นบุญตาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยค่ะ พาชมบรรยากาศ กำลังมาจองจัดจองที่นั่งหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ นะคะ ไผมักไก่พักไผมักไก่นะคะ พี่น้อง จับจองจัดหาเวทีกันนะคะ พี่น้องคะ จับจองหมองนั่งค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ยพี่น้องคะเบิ่ง เป็นตาปลื้มใจขนาดเลยค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้อง เป็นไงคะแม่จองแล้วบ่คะที่
โอ้ยนี่ล่ะนี่พากัน นี่เพิ่นมาจากสุพรรณเพิ่นอยากเบิ่งแรงนี่
ป๊าดมาจากสุพรรณเลยบ่แม่
เออเออ
โอ้ย
แล้วว่าแฟนอุ๋งอิ๋งแล้วว่า
โอ
แต่ข่อยเบิ่งห้ลายเทื่อแล้วล่ะข่อยบ่ปานใด
ย <laughs> ว่าเป็นตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ
ข่อยเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะข่อยบ่ปานใดดอก
นี่ค่ะเนี่ยค่ะพี่น้อง แฟนคลับแฟน เอฟ ซี นะคะมาจับจองที่นั่ง
ข่อยเบิ่งสองเทื่อแล้วตอนนี้เทื่อที่สามนี่
ป๊าดเทื่อที่สามเลยบ่แม่มื้อนี้
เออไปเบิ่งสีขอก็ไปห้วยทับทัน
อืมนี่ค่ะถือว่าแฟนคลับของแท้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะพามาชมบรรยากาศก่อนกันละกันพี่น้องคะ เดี๋ยวจะพาชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ มีคลิปให้ชมอีกเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ศิริพรน้อยสมบูรณ์ได้มาแล้วนะคะ จะจัดให้ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เบิ่งคักๆเลยค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันค่ะพี่น้อง